เรื่องนี้นะฮะก็เป็นเรื่องที่เรียกได้ว่าเดือดร้อนกันไปนะฮะ
อืม ค่ะ
สำหรับลูกบ้านนะฮะของโครงการหมู่บ้านกลางกรุงเดอะรอยัลเวียนนานะฮะซึ่งอยู่ที่รัชวิภานะฮะ
ค่ะ
เห็นบอกว่าตอนนี้ลูกบ้านเนี่ยมีการรวมตัวกันกว่า
อืม
200 หลังคาเรือนนะฮะเข้าไปแจ้งสคบเพราะว่าเนื่องจากว่าโครงการนี้ก็คือของบริษัท
ค่ะ
AP Thailand จำกัดมหาชนนะฮะซึ่งเป็นผู้บริหารจัดการโครงการหมู่บ้านจัดสรรเนี่ย
อืม ค่ะ
มันเกิดการทรุดตัวลงนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโครงสร้างอาคารและก็ส่วนควบคุมอาคาร
อืม ถนนเนาะ อืมนะคะก็ทรุดหมดเลยถนนบ้านก็ทรุดนะคะมีเฉพาะบริเวณหน้าบ้านแล้วก็หลังบ้านเนี่ยนะคะที่เป็นเสาเข็มเป็นแอ่งกระทะพื้นเนี่ยปูดบวมประตูรั้วบ้านปิดไม่ได้นะคะตัวบ้านบางส่วนเนี่ยเห็นเป็นโพรงลึกเลยนะซึ่งมองแล้วเนี่ยหลายคนเขาก็กลัวไงว่าเดี๋ยวอาจจะเกิดอุบัติเหตุต่อเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่ในหมู่บ้านได้นะคะ
คือตอนนี้เนี่ยนะฮะต้องบอกก่อนว่าโครงการบ้านนี้ก็ดังอยู่นะของ
อืม
AP เนี่ยนะฮะที่สำคัญคือบ้านราคาไม่ได้ถูกๆ5
ค่ะ
ล้านถึง 10 ล้านเลยนะฮะและที่สำคัญคือลูกบ้านเนี่ยเขาก็เริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงมาตั้งแต่ปีที่ 2 ปีที่ 3 แล้ว
ค่ะ
นะก็พยายามแจ้งเรื่องกันไปต่างๆนานาแต่ว่าก็ยังไม่ไปไหนสักทีนะกว่า
อืม
200 หลังคาเรือนนะฮะเห็นบอกว่าได้รับการเข้าไปเยียวยาประมาณแค่ไม่กี่สิบหลังคาเรือนเท่านั้นเองนะฮะ
อืมนะคะ
เรื่องนี้นะครับตอนนี้เห็นบอกว่าทางสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคหรือว่าสคบฝ่ายโยธาเนี่ยนะฮะกำลังจะเข้าไปตรวจสอบโครงการบ้านกลางกรุงนะฮะย่านรัชวิภาเนี่ยนะฮะที่ลูกบ้านมีการร้องเรียนและตอนนี้
อืม
มีสายพิเศษนะครับอยู่ในสายด้วยครับเป็นคณะทำงานและก็ตัวแทนลูกบ้านของหมู่บ้านกลางกรุงรัชวิภานะครับคุณมยรัตน์ครับอยู่ในสายแล้ว สวัสดีครับคุณมยรัตน์ครับ
ค่ะสวัสดีทั้งสองท่านนะคะแล้วก็ท่านผู้ชมค่ะ
ค่ะ
คุณมยรัตน์ครับเป็นยังไงบ้างครับความเสียหายที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านครับ
ค่ะ
มันก็เป็นความทุกข์ของลูกบ้านนะคะที่เราเชื่อในบริษัท AP ความเป็นมหาชนนะคะก็เชื่อว่าก็คงจะมีจรรยาบรรณในวิชาชีพที่จะมีต่อผู้บริโภคหรือลูกบ้านนะคะที่มาซื้อบ้านแต่ก็สภาพเนี่ยที่เห็นตามภาพข่าวนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ว่าเราอยู่บนความทุกข์เนี่ยเป็นระยะเนี่ยช่วง5 ปี 3 ปีและแต่ทั้ง2 ปีสุดท้ายเนี่ยเราลำบากมากเพราะว่าถนนรอบหมู่บ้านนะคะเกิดการทรุดตัว
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็สำคัญเนี่ยอะไรที่ร้องทุกข์ไปเนี่ยค่ะ มักจะนะคะต้องใช้ระยะเวลาและสุดท้ายเนี่ยความเพิกเฉยอันนี้มันก็เป็นความเจ็บปวดของผู้บริโภคหรือลูกบ้านนะคะที่ซื้อบ้านกับบริษัทมหาชนนะคะ
ค่ะ อืมนะคะในส่วนบ้านของคุณมยรัตน์ได้รับความเสียหายยังไงบ้างคะ
บ้านที่ฉันเองเนี่ยนะคะได้รับความเสียหายแต่ดิฉันจะมองข้ามถึงเรื่องของความเสียหายเนี่ยของบ้านตัวเองนะคะแต่ลูกบ้านเนี่ยสภาพที่มีมากกว่าก็เลยทำให้ชุมชนเนี่ยเกิดการรวมตัวอย่างถ้าหากว่าจะยกตัวอย่างบ้านดิฉันเองเนี่ยนะถ้าความเสียหายแล้วดิฉันพูดได้เลยว่ากว่าจะลงเสาเข็มทุกอย่างเนี่ยเพื่อป้องกันเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ
ในการทรุดตัวนะคะของส่วนควบอาคารก็คือหน้าบ้านและหลังบ้าน
ฮะ
เราก็คงจะต้องหมดเงินแค่
ค่ะ
250,000 อย่างต่ำ
ค่ะ
เหมือนกับเนี่ยนะคะหลายบ้านที่กำลังเนี่ยนะคะ
ฮะ
ค่ะ
แก้ไขเนี่ยปัญหาของตนเองตู้ AP ต้องมองข้ามเพราะฉะนั้นบ้านดิฉันเนี่ยเป็นแค่ตัวอย่างเล็กน้อยแต่ว่าอีกหลายบ้านเนี่ยส่วนใหญ่ในชุมชนนะคะกำลังเป็นปัญหาหนักเพราะว่าที่ดินผืนนี้เนี่ยมีการถมที่อย่างมีปัญหาตั้งแต่ก่อนการก่อสร้างบ้านจัดสรรนะคะ
อืม ค่ะ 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 อืม ค่ะ
คุณมยรัตน์ครับโครงการนี้กี่ปีมาแล้วครับ
ช่วงมีอยู่2เฟสนะคะ
ค่ะ
อายุบ้านเนี่ยก็ประมาณเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 6-7 ปีแล้วก็ช่วงระยะ 4 ปีถึง 5 ปี ใน2เฟสนี้เนี่ยลูกบ้านทั้ง2เฟสได้มีปัญหาทั้งคู่ เพราะว่าถนนรอบหมู่บ้านนะคะมาจากการถมที่
อืม
ซึ่งมันค่อยๆยุบตัวจะนั่งมาถึงปัจจุบันเนี่ยค่อนข้างรุนแรงแล้วอะค่ะ
ลูกบ้านทราบมาก่อนไหมครับก่อนหน้านี้ว่าเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างมีปัญหาอยู่เหมือนกัน
โอ้ไม่ทราบค่ะ เพราะลูกบ้านเราไว้ใจ เพราะตอนที่มาซื้อบ้านเนี่ยทุกอย่างก็สวยหรูอะค่ะ คือน่า
ฮะ
ค่ะ
ซื้อแล้วเราก็เชื่อใจในชื่อเสียงของ AP อยู่แล้ว
อืมอืม
ค่ะ
ก็ไม่ได้ไปคิดอะค่ะว่าอนาคต เพราะว่าแต่ถ้าภายในบ้านสิคะ ว่าอาจจะมีกำแพงเนี่ยแตกร้าวลักษณะเหมือนแนวเส้นผมอะนะคะ
ฮะ
ค่ะ
เป็นร่องบางๆ อย่างนั้นก็พอจะทำใจได้ว่าอ๋อถ้าอยู่ไปสัก5
อืม
ปีมัน
ค่ะ
อืม
อาจจะเป็นไปได้เราก็ซ่อมกันไป แต่นี่เนี่ยอยู่แค่2
อืม
ปี 3 ปีอาการมันเริ่มออกในหลาย ๆ เรื่อง ตั้งแต่ไล่ตั้งแต่ตัวอาคารก่อนนะคะตั้งแต่หลังคาเนี่ยฝ้าไล่ลงมาเลย
ค่ะ
หลังคาเนี่ยนะคะในการเนี่ยวางในเรื่องของแผ่นหลังคาค่ะ ที่จะต้องประกบไม่ให้เกิดเนี่ยรอยรั่วฝนลง ปรากฏว่าทุกวันนี้เนี่ยนะคะหลังคาเนี่ยมันเคลื่อนขันเพราะไม่ได้ขันน็อตมันเป็นสิ่งที่น่าขำบนความเจ็บปวดมาก
อืม ค่ะ ค่ะ
ฝนลงเนี่ยฝ้ามันก็ถล่มลงมาค่ะ
คือ
อืมค่ะ
เมื่ออาทิตย์ก่อนนี้เอง
มันคือ ฮะคืออย่างที่บอกนะครับมันมีหลายส่วนเหลือเกินนะครับปัญหาที่เกิดขึ้นทีนี้พอแจ้งไปแล้วปุ๊บ ผลตอบรับเป็นยังไงบ้างฮะเขามาดูแลขนาดไหนครับทั่วถึงไหมฮะ
เรียนทั้งสองท่านค่ะเราเมื่อเดือนพฤษภาเมื่อกลางปีก่อน ลูกบ้านก็ส่งคำร้องเนี่ยไปหา
ค่ะ
AP นะคะเกือบ200คำร้อง
ค่ะ
ฮะ
แต่ปรากฏว่าเนี่ยอนุมัติเรื่องออกมาเนี่ยประมาณ41คำร้อง
อืม
แต่อนุมัติไม่ใช่ว่ามาซ่อมให้เลยนะคะลงเสาเข็มไม่ใช่ค่ะ
อืม
บอกว่ามาตรฐาน
ค่ะ
AP เนี่ยก็คงจะมาเทปูนทุกอย่างเนี่ยให้อยู่ในระดับเดิม
อืม
พอเทแล้วมันก็ยุบตัวลงอีกค่ะลูกบ้านที่เคยถูกแก้ไขเนี่ย3
ค่ะ
รอบก็ยุบตัวลงอีก ซึ่งมันเกินกำลังจากที่ลูกบ้านนะคะจะแก้ไขกันเอง
ค่ะ
แต่ข้อสำคัญเนี่ยไอ้สิ่งที่คุณแก้เนี่ยคุณไม่ได้อยู่บนปัญหาที่แท้จริงเนี่ย
อืม
อืม
ค่ะ
แล้วว่าต้นเหตุของปัญหามันอยู่ตรงไหน
อืม
แล้ว
ฮะ
อืม
ลูกบ้านส่วนที่เหลือเนี่ยนะคะอีกตั้ง100 กว่าหลังคาเรือนคุณทำอย่างไรคะไม่ได้สนใจอะไร
ค่ะ
และการที่เขาเข้ามาดูแลนั่นหมายถึงว่าลูกบ้านต้องโอนเงินส่วนหนึ่งให้
อืม
AP นะคะ AP
ค่ะ
อ่า
เนี่ยถึงจะเข้ามาได้เทปูนให้
อืม
อืม
อันนี้มันเป็นสิ่งที่ผิดปกติมากในบนจริยธรรมเนี่ยของผู้ประกอบการนะคะ
แล้ว AP เขาแจ้งว่าไงบ้างครับคุณไมรัตน์
ค่ะ
อะไรนะคะ
AP เขาแจ้งยังไงบ้างฮะตอนนี้
อ๋อบอกว่าเนี่ยอันนี้เป็นมาตรอันนี้เขาเรียกว่าเป็นการยุบตัวแบบธรรมชาติ
ฮะ
อืม
ของทุกหมู่บ้าน
ค่ะ
อืม
อันนี้เป็นภาษาที่ลูกบ้านรับไม่ได้เลย
อืม
ค่ะ
เพราะว่าถ้าทรุดตัวนิดเดียวเนี่ยลูกบ้านเข้าใจอยู่แล้วนะ
อืม
ค่ะ
คะแต่ว่าเนี่ยมันเกิดการยุบตัวนะคะ
โหแต่มันน่ากลัวนะน่ะ
เป็นร่องจนกระทั่งว่าเกือบเมตร
โอ้โฮเป็นโพรงอืม
มีตั้งแต่ฟุต2
ค่ะ
ฟุต3 ฟุต10 ฟุตแล้วแต่ค่ะเพราะภาพเนี่ยของตัวอาคารซึ่งมันฉีกตัวหน้าบ้านหลังบ้านมันฉีกออกจากตัวบ้านไปแล้ว
อืม
ค่ะ
เพราะมาจากเนี่ยพื้นที่ที่ถมที่ดินตรงนี้เนี่ยมันเป็น
อืม
ค่ะ
ที่ดินซึ่งเอาไว้ทิ้งขี้ปูนเก่าอะค่ะ
ค่ะ
นะคะและ
อืม
อืม
AP ก็มาซื้อไว้เสร็จแล้วเนี่ยก่อนที่คุณจะสร้างในหมู่บ้านจัดสรรคุณก็ไม่ได้อัดดินนะคะถมทรายเนี่ยอัดให้มันแน่นรอระยะเวลานะคะให้มันเกาะเนี่ยให้มันเหนียวแน่นซะก่อนเพราะว่า
ค่ะ อืม ค่ะ
อืม
คุณเก่งอยู่แล้วทางด้านวิศวกรรมแบบเป็นอาชีพของคุณ
ค่ะ
คุณไม
อืม
แต่คุณก็รีบสร้างบ้าน
รัตน์ครับ คือเวลาจะหมดแล้วฮะขออนุญาตนะครับท้ายสุดแล้วตอนนี้จะทำยังไงต่อไปครับ
อยากจะฝากอะไรถึงใครไหมคะ
ตอนนี้เนี่ยลูกบ้านหลังจากที่ร้องเรียนAP ไม่ได้ผลเราก็ต้องผ่านเนี่ยทางสคบแล้วค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็หวังเนี่ยให้ทางท่านหม่อมหลวงปนัดดาแล้วก็ท่านเลขาสคบ ท่านก็เข้ามายังพื้นที่แล้วเชิญหน่วยงานราชการแล้วนี่เป็นความหวังสุดท้ายแล้วค่ะ
ค่ะ
และดิฉันก็เชื่อว่าสคบไม่ใช่เสือนอนกินเพราะท่านเลขาเนี่ยได้เข้ามาตรวจตาแล้วอันนี้
ฮะ
ค่ะ
ก็ขอเป็นความหวังสุดท้ายอะค่ะ
ค่ะ
นะครับโอเคขอบพระคุณมากครับคุณมาย
นะคะ
ขอบพระคุณมากค่ะ
รัตน์ครับ
ค่ะ
ค่ะสวัสดี
ครับสวัสดี
ขอบพระคุณมาก
ค่ะ
ครับ
ค่ะเป็นกำลังใจให้กับลูกบ้านทุกท่านนะคะ
ครับล่าสุดนะครับตอนนี้ผู้สื่อข่าวของเราได้ไปสัมภาษณ์ท่านรองศาสตราจารย์อเนกสิริพานิชกรนะฮะซึ่งเป็นประธานสาขาวิศวกรรมโยธานะฮะวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับเกี่ยวกับเรื่องของโครงสร้างบ้านไปฟังเสียงกันหน่อยไหมครับ
ค่ะ ค่ะไปฟังท่านเลยค่ะ
การทรุดตัวในกรณีที่ไม่มีเสาเข็มเลยนะครับ มันก็จะทรุดลงไปแต่จะช้าลง ความหมายคือว่าการทรุดตัวเนี่ยมันจะเกิดขึ้นเร็วมากในช่วงต้น หลังจากเวลาทิ้งไปเนี่ยการทรุดตัวจะลดลงลดลงลดลง แต่นี่ทั้งนั้นเนี่ยขึ้นอยู่กับบริเวณด้วย นะครับบริเวณที่สมัยก่อนมีการสูบน้ำใต้ดินขึ้นมากเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยสภาพของดินเนี่ยมันจะเหมือนถุงแป้ง นะครับถุงแป้งคือมีน้ำอยู่เพราะฉะนั้นพอมีน้ำหนักไปกดเนี่ยพอน้ำมันออกไปมันก็เกิดการทรุดตัว ถ้าเกิดว่าในกรณีนี้ซ่อมไปสักพักหนึ่งแล้วยุบอีกเนี่ยก็แสดงว่าอันที่หนึ่งเนี่ยการบดอัดดินใต้พื้นนี่ไม่ดีนะครับ อย่างที่เรียนก็คือว่าในกรณีนี้สมมุติว่าอาคารนี้ถูกสร้างพื้นพวกนี้บนเสาเข็ม ค่าก่อสร้างก็จะสูงขึ้น ซึ่งก็จะตกไปที่ผู้ซื้อสุดท้ายอยู่ดี ถ้าเกิดว่าบ้านที่มีมูลค่าสูงมากเนี่ยนะครับ ทุกอย่างอยู่บนโครงสร้างหมด มันก็จะมีปัญหาเรื่องนี้น้อยนะครับ อย่างไรก็ตามสมมุตินะครับว่าถ้าเราตอกเสาเข็ม ลงบนพื้นดิน นะครับที่เป็นที่จอดรถเนี่ย แล้วก็ที่จอดรถตรงนั้นเนี่ยยังไงก็ตามเราต้องขับรถออกจากตรงนี้ไปที่ถนนนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าของเราไม่ทรุดเลยเนี่ยแต่ถนนมันก็ทรุดลงไปเนี่ยเพราะฉะนั้นการขึ้นลงรถก็จะลำบากมากขึ้น โดยหลักวิศวกรรมเนี่ยก็จะต้องตอกเสาเข็มยาว นะครับอยู่ติดกับอาคารแล้วก็ค่อยๆสั้นลงสั้นลงสั้นลง สาเหตุเพื่อให้ด้านท้ายที่ติดกับถนนเนี่ยมันทรุดไปตามถนนมิฉะนั้นเราจะเข้าบ้านไม่ได้ โอกาสที่บ้านถล่มเนี่ยไม่เกิดขึ้นแน่นอน ไม่เกิดขึ้นแน่นอน
น้องมองไง
นะคะก็ได้ฟังเพิ่มเติมนะคะจากผู้ที่มีความเชี่ยวชาญณจุดนี้แต่อย่างไรก็ตามเนาะในส่วนของลูกบ้านเราก็เข้าใจหัวอกเลยนะ
น้อง คือต้องบอกก่อนว่าทุกวันนี้โครงการบ้านจัดสรรเยอะมากนะครับแล้วก็อย่างที่บอกทุกอย่างก็ประหยัดต้นทุนกันไปหมดแต่บางทีก็น่าเห็นใจลูกบ้านเหมือนกันที่บางทีซื้อบ้านเนี่ยเดี๋ยวนี้3
ค่ะ ใช่ค่ะ
ล้านซื้อไม่ได้อะบ้านหลังหนึ่ง7
ค่ะ
ล้าน8 ล้าน10 ล้านซึ่งบางทีมันมีปัญหาเหล่านี้เกิดขึ้นจริงๆนั้นแปลว่าเจ้าของโครงการเองก็ต้องแสดงความรับผิดชอบในขณะเดียวกันลูกบ้านพี่ว่าถ้ามันไม่ได้รวมตัวกันมากมายขนาดนี้มันคงไม่ใช่ปัญหาหรอก
ค่ะ ค่ะ นะคะซึ่งอย่างที่คุณมายรัตน์บอกไงคือตอนที่ซื้อเนี่ยเราก็เหมือนมีความเชื่อใจไว้เนื้อเชื่อใจนะคะกับในส่วนบริษัทแล้วก็อยากจะให้ดูแลต่อไปนะคะในระยะยาวด้วยไม่ใช่แบบซื้อขายขาดกันนะคะก็เชื่อว่าเดี๋ยวจะต้องมีอะไรเปลี่ยนแปลงนะคะ
ใช่ ใช่เพราะเรื่องนี้ เนาะเพราะว่า AP ก็ต้องทำอะไรเหมือนกันไม่เช่นนั้นมันก็เป็นเรื่องที่เสื่อมเสียกับเรื่องของธุรกิจที่เขาทำอยู่เพราะว่ามันไม่ใช่แต่บ้านโครงการนี้ยังมีอีกมากมายนะฮะ
ค่ะ ค่ะ หลากหลายโครงการเลยนะคะ